รถโรงเรียนในสหรัฐอเมริกามีบทบาทสำคัญในระบบขนส่งนักเรียน และมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยในบทบาทนี้ยึดมั่นในมาตรฐานความปลอดภัยที่เคร่งครัดเพื่อปกป้องนักเรียน ช่วงแรกของการขนส่งนักเรียนในสหรัฐอเมริกาใช้เกวียนม้าลากที่เรียกว่า School Hack โดยปรับให้มีหลังคาและที่นั่งด้านในเพื่อให้นักเรียนสามารถเดินทางได้สะดวกในระยะทางที่ไกลขึ้นในชนบท ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การพัฒนารถบรรทุกขนส่งเริ่มนำมาใช้ในการขนส่งนักเรียน ซึ่งถูกเรียกว่า Kid Hack หรือ School Wagon รถเหล่านี้มีลักษณะเป็นรถบรรทุกธรรมดาที่ติดตั้งที่นั่งไว้ด้านหลัง หลังจากยุคของรถบรรทุกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บริษัทเวนเวิร์กได้ผลิตรถโรงเรียนที่ออกแบบมาเพื่อการขนส่งนักเรียนโดยเฉพาะเป็นครั้งแรก มีการพัฒนารูปแบบให้มีหลังคาเหล็ก และที่นั่งภายในรถที่มีความปลอดภัยมากขึ้น ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า แฟรงค์เซียร์ หรือบิดาแห่งรถโรงเรียน ได้เรียกประชุมเพื่อกำหนดมาตรฐานการออกแบบรถโรงเรียน ซึ่งกำหนดให้โรงเรียนต้องมีสีเหลืองสดใส หรือที่เรียกว่า National School Bus Chrome สีนี้ยังคงใช้จนถึงปัจจุบัน เนื่องจากสีเหลืองสดช่วยให้มองเห็นได้ง่ายในทุกสภาพอากาศ รถโรงเรียนได้รับการพัฒนามาเป็นรถยนต์ขนาดใหญ่ที่มีหลังคาที่แข็งแรง และสามารถบรรทุกนักเรียนได้จำนวนมากขึ้น มีการเพิ่มประตูฉุกเฉิน และระบบความปลอดภัยที่หลากหลาย เช่น ไฟเตือนและสัญญาณจอด ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด Federal Motor Vehicle Safety Standard ได้ประกาศมาตรฐานด้านความปลอดภัยสำหรับรถโรงเรียน โดยมีข้อกำหนดให้รถโรงเรียนต้องติดตั้งเข็มขัดนิรภัย ในยุคปัจจุบันรถโรงเรียนถูกออกแบบมาให้มีความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากขึ้น เช่น ระบบ จี พี เอส กล้องวงจรปิด ระบบเบรกป้องกันล้อล็อกหรือ เอ บี เอส และการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยการใช้พลังงานไฟฟ้าในบางรุ่น รัฐบางแห่งในสหรัฐได้เริ่มปรับเปลี่ยนรถโรงเรียนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อความยั่งยืนทางพลังงาน รถโรงเรียนมีหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็กที่บรรจุผู้โดยสารได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า คน ไปจนถึงขนาดใหญ่ที่สามารถรับนักเรียนได้มากกว่า เจ็ดสิบ คน รถโรงเรียนขนาดใหญ่ คลาส C หรือ Type C มีความยาวตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ ฟุต และใช้เครื่องยนต์ดีเซลหรือแก๊สธรรมชาติเป็นหลัก รถโรงเรียนทุกคันต้องมีสีเหลืองสว่าง และไฟสัญญาณเตือนสีแดงเมื่อรถหยุดรับหรือส่งนักเรียน ระบบเบรก เอ บี เอส ประตูฉุกเฉิน และหน้าต่างขนาดใหญ่ เพื่อความปลอดภัยในการออกจากรถเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ระบบกล้องวงจรปิดติดตั้งภายในรถเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อย และบางรัฐบังคับให้มีเข็มขัดนิรภัยในรถโรงเรียน รถโรงเรียนในสหรัฐติดตั้งไฟเตือนสีแดงและสีเหลือง รวมถึงแขนจอดที่ยื่นออกมาเมื่อรถหยุด เพื่อเตือนผู้ใช้ถนนว่ามีนักเรียนกำลังขึ้นลงจากรถ รถโรงเรียนในปัจจุบันก็ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นหลัก แต่มีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนไปใช้พลังงานไฟฟ้า เพื่อลดมลพิษและประหยัดพลังงาน ในสหรัฐ รถโรงเรียนต้องปฏิบัติตามมาตรฐานของ เอส เอ็ม วี เอส เอส ที่เน้นความปลอดภัยสูงสุด เช่น สีของรถ ความทนทานของโครงสร้าง ระบบไฟฟ้าเตือน สัญญาณแขนจอด และระบบเบรก ในประเทศไทยแม้จะมีรถที่ถูกจัดสรรไว้เป็นรถโรงเรียน แต่ส่วนใหญ่เป็นการดัดแปลงจากรถตู้ รถโดยสาร หรือรถสองแถวขนาดเล็ก ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อขนส่งนักเรียน มาตรฐานด้านความปลอดภัยและการออกแบบมาอาจจะไม่เข้มงวดเท่ากับสหรัฐ ไทยยังขาดกฎหมายที่บังคับใช้เกี่ยวกับสีรถโรงเรียน และมาตรการความปลอดภัยเชิงลึก เช่น การติดตั้งแขนจอดและไฟเตือนในการหยุดรับส่งนักเรียน ในสหรัฐ การขนส่งนักเรียนโดยรถโรงเรียนเป็นระบบที่ได้รับการสนับสนุนและมีการควบคุมจากภาครัฐอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะในชนบทและเขตการศึกษาใหญ่ ในไทย การใช้รถโรงเรียนยังเป็นแบบกระจัดกระจาย โดยนักเรียนมักใช้บริการรถตู้เช่า หรือรถประจำทาง ซึ่งอาจไม่มีการควบคุมด้านความปลอดภัยเข้มงวดเท่าสหรัฐ